สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ตัดผมแล้วนะครับ ก็สำหรับคนหัวเถิกอย่างเราเนี่ย เราก็พยายามตัดผมให้แบบว่าสนุกสนานนะครับ ก็ทำให้ เอาให้มันแบบดูดีที่สุดแล้วกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราวันนี้เราก็มีอุปกรณ์นะครับ ก็วันนี้เราก็จะมีแบตเตอรี่หนึ่งอัน ครับ <laughs> ครับ แล้วก็จะมีเอ่อมีหวีอีกหนึ่งอัน แล้วก็จะมีที่รองเบอร์เบอร์ต่างๆนะครับ ก็วันนี้เราก็จะไม่กันนะครับ เราก็จะไม่กันนะ เพราะว่าเราขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เราตัดทรงอะไรกันดีเอ่ย จากปกติหัวเราก็จะแบบว่าบางๆอยู่แล้ว เราก็จะ ทำตรงนี้ให้มันแบบบางหน่อย เพื่อ ที่จะแบบว่าให้มันดูอย่างเงี้ย
No pain, no gain.
เราจะเริ่มกันก่อน ด้วยการแบ่งผม นี่ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ชวบอ่า โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งมาแล้ว ก็เห็นป่ะว่าตรงนี้มันจะหนาๆนะครับ เราเดี๋ยวเราก็จะทำให้มันบาง ตรงนี้บางนิดนึง ตรงนี้เราก็จะแบบค่อยๆไล่ ไม่รู้ว่าทรงที่เรากำลังจะตัดนี้มันมีชื่อทรงหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นเช้าที่ง่วงเหงาจริงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บอกเลยครับว่าหัวเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะหัวเถิก หัวเถิกมากเลย เพราะว่าที่บ้านหัวร้าน พ่อหัวร้านนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็แบ่งผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จริงเราเป็นคนที่ชอบผมมากนะครับ แต่ว่า ก็นะ <laughs> แต่เราก็ยังทำสิ่งที่เราชอบได้นะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มกันดีกว่า ก็ตอนแรกเลยเราก็จะเอาเบอร์สี่เนี่ยรูดมันเลยนะครับ ขออนุญาตไม่ขออนุญาตไม่มองกล้องนะครับ เพราะว่าดูกระจกอยู่นะกระจกอยู่ข้างหน้า โอ้ไม่ถนัดจริงเลย ก็ถ้าเกิดแหว่งก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราอยู่บ้านนะ โอเค ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ ก็ประมาณนี้ โอเคละฝั่งนี้เราก็จะไถสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะปล่อยให้ผมลงมาปิด จะได้ดูไม่หนาเกินไป เราก็ไม่มีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ตัดที่ตัดแค่แบบที่เราชอบนะครับ อืม ปกติที่เขาเขาจะมีกระจกข้างหลังกันหรือเปล่าวะ <coughs> โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้สังเกตนะครับว่าข้างหลังนี้ผมยังยาวอยู่เห็นปะ โอเค งั้นเราก็จะจะจะจับดูนะครับ จับแล้วเราก็จะแบบกะๆเอานะครับ เพราะว่า เราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว แบบว่าเรามันเกิร์ฟน้องเข้าใจ ครับเราก็จะจับเอานะครับ เราจะจับจับแบ่งๆเอา อืม แล้วผมหลังเรานี่ค่อนข้างยาวมากแล้วนะครับ เราต้องตัด โอ้โห ดูผม ดูเศษผมที่ตกลงมานะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะสังเกตว่า เห็นไหม ผมงอก มองไม่เห็นนะ เวลาเชื่อไหม เวลาตัดผมตัวเองนี่แบบว่าต้องมานั่งลุ้นทุกทีเลยนะ ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่า มันจะเข้าหรือ เอ้ยไม่ใช่ ว่ามันจะเป็นทรงหรือเปล่า ทุกที แต่ว่า แป๊บนึงนะครับ แต่เวลาตัดผมคนอื่นนี่ก็จะมันก็จะเท่ากันนะครับ เพราะว่าเราจะดูได้ตลอดเวลา แต่ตัดผมตัวเองนี่ผมรู้สึกว่ามันยากสุดแล้ว แต่รู้สึกว่า ไม่รู้ทำไม รู้สึกว่ามันสนุกที่สุดแล้ว เพราะว่า ไม่ต้องกลัวไง แบบเราไม่ต้องกลัวไงว่าแบบเราจะตัดภาพเพราะยังไงก็ผมเราเราไม่สนใจอะไรอยู่แล้ว แต่เราก็อยากให้มันออกมาดูดีที่สุดก็แค่นั้นเองนะครับ ไม่ถึงว่ะ มองไม่เห็นนะ อืมไม่เป็นไร ตัดไปอย่างนี้แหละ งี้เราจะตัดให้มันสั้นหน่อยนะ ว่าเราเบื่อยาวแล้ว ต้องบอกก่อนนะครับว่า ตอนนี้นี่เรายังไม่ได้สระผมนะครับ อันนี้ใช้เป็นเบอร์สี่นะครับ ใช้เป็นเบอร์สี่ก่อนนะครับ ทำให้มันสั้นๆพอประมาณนะครับ ไม่ ไม่ได้แนะนำให้ไปตัดผมเองนะครับ แต่ว่า แค่รู้สึกว่ามันสนุกดีนะครับ มันสนุกดีถ้าเกิดใครก็ใครอยากจะ ตัดผมเองก็ตามสบายเลยนะครับ <laughs> แต่ไม่ต้อง ไม่ต้องบอกนะครับว่ามาจากช่องนี้ <laughs> ถ้าเกิดแหว่งก็ สู้ๆนะครับ ประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้เท่ากันยังวะ เท่ากันยังเอ่ย เราจะไปกันต่อนะครับ โอเค น่าจะเท่าแล้วแหละ โอเค แป๊บนึงนะครับ วิธีตรวจเช็คของเราคือยังไง โอเค เราก็จะทำอย่างนี้ นี้ ยกผมขึ้นมาดูนะครับว่า มัน มันเป็นยังไงบ้าง อย่างนี้แบบว่าสบายดีหรือเปล่า ทรงผม โอเคนะครับ ต่างกันไม่มากนะครับ ต่างกันไม่มาก แต่ว่าฝั่งซ้าย แต่ว่าฝั่งซ้ายจะหนากว่านิดนึงนะครับ หนากว่านิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ไปต่อดีกว่า เมื่อกี้เราเริ่มที่เบอร์สี่นะครับ นี่เราก็จะไล่พวกเก็บขอบๆอะไรให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใช้เป็น เบอร์ เบอร์สามนะครับ ใช้เป็นเบอร์สามไล่ ค่อยๆไล่นะครับ ไม่ต้องเร่ง แต่ว่ารอบ รอบเนี้ยเราไม่ต้องไล่แบบว่าให้สูงเท่าเดิมนะ แค่แบบว่าเกือบถึงเท่าเดิมก็พอ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง สำหรับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับการตัดผมก็สามารถแนะนำได้นะครับ เพราะว่า ผมก็หมูหมูกากาไก่ไก่ นะครับ ตามมีตามเกิดนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วครับ เป็นไงบ้าง พอได้ไหม อืม ได้อยู่นะ ไม่ได้ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ โอ้ยเฮี้ยมาก อะไรอย่างงี้ ก็โอเค ถือว่าโอเค นี่เราก็จะมาไล่เก็บพวกตีนผมนะครับ อืม ข้างหลังนี้เราจะไม่ไถสูงมากนะครับ เราจะไถแค่พอประมาณนะครับ ให้ประมาณแบบว่าเขาเรียกว่ารองทรงเลยนะ รองทรงกลางเข้าไป ที่ไม่ใช่แบบต่ำไปเลย แต่ว่าประมาณกลางๆนะครับ โอเค เราก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะไล่มาเป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์สอง อันนี้เบอร์อะไรเอ่ย อันนี้เบอร์หนึ่ง แล้วสำหรับใครที่ถามนะครับว่า เออเบอร์เนี่ยมันดูยังไง มันจะดูตรงนี้ครับ มันจะมีเขียนบอกเลยว่ามีเบอร์นู้นเบอร์นี้มั่ง แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า แบตเตอรี่แต่ละอันเนี่ยไอ้ที่ใส่มันเหมือนกันเปล่า เพราะว่าผมก็ เออมันก็มีผมก็ซื้อแบตเตอรี่มาสามอันแล้ว อันนี้อันที่สามน่าจะใช่นะถ้าอันที่สาม แต่ว่าอันนี้ก็แบบมันก็ใช้ด้วยกันได้ ก็เลยแบบสงสัยว่า มันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เจอเบอร์สองละ ลุยกันต่อเถาะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใส่ไม่ตรงนะแป๊ะหนึ่ง อันนี้ครับขอดูกระจกนิดนึงนะครับ ดูในกระจกมันโอเคนะ แต่ไม่รู้ดูในกล้องมันจะโอเคเปล่า ตอนนี้ร้อนนะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปออกกำลังกายมาก่อนมาตัดผมนะครับ แต่ว่าเหงื่อไม่ได้ออกนะครับ ออกกำลังกายมาแต่เหงื่อไม่ได้ออก แค่แบบว่า ยามเช้าเลยครับ ยามเช้า โอเคครับผม โอเค เราก็จะประมาณนี้นะ เนี่ยก็จะไล่ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยตรงนี้ออกมา ปึ๊บ เราก็จะมาดูว่าหัวเราเนี่ยมันเป็นประมาณไหนแล้ว นี่ก็แบนนะครับ เพราะว่านั่งไปเหงื่อแตกไปนะครับ ร้อน โอเค ตรงนี้เราก็ไว้นะ เพราะตรงนี้เรายังไม่ได้ยาวมากนะครับ ผมตัด ค่อนข้างสั้นไว้นะครับ โอเค ก็ ไม่รู้ว่าดีหรือยังนะ เดี๋ยวต้องลองไปสระผมดูก่อนนะครับ ก็จากที่อาจจะหมุนตัวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้คอมนะครับ เก้าอี้คอม ไปเถอะ เป็นไงครับ ได้อยู่ปะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่อาบน้ำเสร็จเลยดีกว่านะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็พอได้ครับเปล่า อันนี้เราก็ไปอาบน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็ไหนๆไปอาบน้ำก็เลยโกนหนวดเลยซะเลยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าผลประกอบการวันนี้นะครับ อันนี้ก็เพิ่งไปอาบน้ำสระผมมาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่านะครับสำหรับคนหัวบางอย่างเรา เราก็ต้องดีใจไหมเนี่ย อ่าครับเดี๋ยวเราค่อยๆหมุนนะครับ เป็นไงรู้สึกว่าหล่อขึ้นไหม เราไม่ยิ้มดีกว่า เราเป็นคนยิ้มไม่ค่อยเก่งนะฮะ ไม่เชื่อดูนะหนึ่งสองสาม โอเคเราจะค่อยๆหมุนตัวนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆหมุนตัว ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันก็ฝากติดตามกด subscribe และกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ